เป็นฝูงพี่น้อง มาแก้มือครับผมวันนี้ รอดูครับว่าจะลงหรือเปล่า อยู่บนหัวนี่นะครับผมมันลงอยู่ฝั่งนู้น ฝูงนึงแล้วครับนู่นครับ ดำๆนู่นนะครับผม นู่นครับผม ลงอยู่นู่นฝูงนึงครับผม อยู่ไกลครับประมาณ น่าจะ เก้าสิบกว่าเมตรครับผมอยู่นู่น เทปเปิดไว้นี่ครับผม ไอ้ฝูงนี้ก็บินวนไปวนมาครับ ไม่ยอมลงสักทีครับผม ไม่รู้มันจะลอยเข้ามาหรือเปล่านะครับ รอรับชมพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง แบตหมดครับผม กลับบ้านครับน้องมือนี้อีกแล้วครับผม โอ้ย สองมือแล้วพี่น้อง ฝากน้ำเดือครับผม ถูกต้องสายหนาครับฝากกันด้วยครับผม เฮ้ย กลับบ้านอีกแล้วพี่น้องบอหมานครับมือนี้แบตเตอรี่หมดไปแล้วครับ โอ้ เงียบกิ๊บ อ้าว มาอีกแล้ว <laughs> แบตมาอีกแล้วพี่น้อง โอเคครับผม ไปก่อนแล้วมือนี้แหวอีกแล้วครับผม